กันที่อาคารรัฐสภากันหน่อย เมื่อวานนี้เนี่ยถึงแม้ว่าพรรคก้าวไกลจะถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยุบพรรคไปแล้ว แต่สสบรรดาเหล่าสสยังต้องไปทำงาน ยังต้องไปประชุมในวาระต่างๆอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ก็เลยไปประชุมในหลายวาระเลย แล้วก็มีภาพบรรยากาศภายในอาคารรัฐสภาที่จะดูแปลกตาไปหน่อย คือปกติแล้วเนี่ยที่รัฐสภาที่เบาะนั่งข้างหลังก็จะมีป้ายชื่อถูกไหมครับคุณแต่คุณผู้ชม
อืม
ก็จะมีป้ายชื่อของพรรคต่างๆ แต่เมื่อวานนี้เขาถอดออกหมดเลยนะ ปลดป้ายชื่อของพรรคก้าวไกลนะครับ แล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ยังไม่มีพรรคสังกัด วันนี้เดี๋ยวเขาจะเปิดตัวนะครับ ก็มารอลุ้นกันว่าจะเป็นพรรคไหนนะครับ คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่อาคารรัฐสภากันหน่อยครับ เรื่องของเก้าอี้รองประธานสภาคนที่หนึ่งนะครับ ถูกเปิดเผยโดยนายวิสุทธิ์ชัยยนรุณนะครับ ประธานวิปรัฐบาล โดยมีการอธิบายนะครับว่าตำแหน่งรองประธานสภาไม่ใช่มาในลักษณะของโควต้าอย่างเดียวนะครับ แต่ต้องดูจากสัดส่วนของสสแต่ละพรรคการเมืองก่อน ยืนยันว่าต้องมาจากพรรคร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเมื่อก่อนที่มีนายปฏิพัฒน์สันติพาดาร่วมด้วยนั้นเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเหมือนก้าวไกลเนี่ยจะมาร่วมรัฐบาล แต่ตอนนี้คงเป็นสัดส่วนของรัฐบาลที่จะต้องเจรจากันในหลายๆพรรคนะครับ เมื่อถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าจะเป็นโควต้าของภูมิใจไทยนะครับ คุณวิสุทธ์บอกว่าก็เป็นไปได้หมดนะครับ แต่ขอไม่ให้คุยกัน ขอให้ได้คุยกันก่อนที่จะได้ข้อสรุปนะครับแต่มั่นใจว่าไม่มีปัญหาในพรรคร่วมรัฐบาล ส่วนที่มีรายชื่อของนายภราดรปริศนานันทกุล สสจังหวัดอ่างทองของพรรคภูมิใจไทย คุณวิสุทธ์ก็มองว่าก็มีความเหมาะสมนะครับ มีความเหมาะสมอยู่นะครับ เพราะว่าในสภาเนี่ยก็มีหลายสมัย บิดาของนายภราดรเองก็เคยทำหน้าที่นี้ แต่ยังไม่ขอฟันธงว่าเป็นใคร และขอให้ใจเย็นๆ วันพุธหน้าเนี่ยได้รู้กันแน่นอนว่ารองประธานสภาคนใหม่จะเป็นใครนะครับ
ผมก็มองว่าท่านก็เหมาะสมอยู่ในสภามาหลายสมัยและคุณพ่อท่านก็เคยมีนั่งตำแหน่งนี้ได้ทำหน้าที่นะฮะดูแล้วท่านก็ก็เหมาะสมแต่ว่าวันนี้ผมยังไม่กล้าฟันธงว่าเป็นใครก็เป็นไปได้ เป็นไปได้หมดครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาได้คุยกันนิดหนึ่งก่อนจะได้ข้อสรุปแต่มั่นใจว่าไม่มีปัญหานะในการที่พรรคร่วมรัฐบาลจะปรึกษาหารือแล้วก็หาแนวทางแล้วก็เลือกบุคคลที่เหมาะสมขึ้นมาทำหน้าที่วันนี้ก็ยังบอกไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใจเย็นครับวันพุธหน้าทราบแน่นอน
ส่วนที่หลายคนกังวลนะครับว่าหากมีพรรคร่วมรัฐบาลนั่งเก้าอี้รองประธานสภาจะไม่เกิดการถ่วงดุลอำนาจนะครับนายวิสุทธ์บอกว่ารองประธานสภามีหน้าที่แค่ควบคุมการประชุมสภาให้เป็นไปอย่างเรียบร้อยตามข้อบังคับที่รัฐสภากำหนดไม่ได้มีหน้าที่วินิจฉัยเรื่องอื่นนะครับส่วนเรื่องการตรวจสอบเนี่ยก็เป็นเรื่องของสสดังนั้นตำแหน่งรองประธานสภาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการถ่วงดุลอำนาจส่วนการเลือกตั้งเขตใหม่ในเขตหนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งจะต้องมีการเลือกตั้งซ่อมกันนะครับ พรรคเพื่อไทยก็จะส่งใครลงหรือไม่นั้นคุณวิสุทธ์บอกว่าก็ต้องรอให้กรรมการบริหารพรรคพิจารณานะครับครั้งที่แล้วเพื่อไทยมาที่สามที่สองคือพลังประชารัฐนะครับก็ต้องหารือกันก่อนแต่ด้วยมารยาททางการเมืองนะครับก็ต้องให้พรรคที่มีคะแนนสูงสุดก่อนอย่างพลังประชารัฐที่ อยู่ที่ผู้บริหารของพรรคทั้งสองพรรคเจรจากันนะครับซึ่งการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขตเลือกตั้งที่หนึ่งของจังหวัดพิษณุโลกนะครับผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งคือนายปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับจากพรรคก้าวไกลในขณะนั้นด้วยคะแนนเสียง สี่หมื่น กับอีก แปดร้อยสี่สิบสอง เสียงนะครับรองลงมาก็คือนายอดุลวิทย์วิวัฒนาวัฒน์วิวัฒนานะครับขออภัย จากพรรคพลังประชารัฐได้คะแนนเสียงมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน กับอีก เก้าสิบหก เสียงและอันดับที่สามคือนางสาวณัฐรัตน์ชามภูนศนะครับจากพรรคเพื่อไทยได้คะแนนมา หนึ่งหมื่นแปดพัน กับอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนแล้วก็นายธนิตกิติจารุรักษ์ครับจากพรรครวมไทยสร้างชาติได้มา หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบเก้า คะแนนนะครับโดยเขตเลือกตั้งที่หนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยครับคือพื้นที่ของอำเภอเมืองพิษณุโลกเฉพาะตำบลในเมืองตำบลอรัญยิกตำบลวัดจันทร์ตำบลบ้านคลองตำบลพลายชุมพลตำบลท่าทองบึงพระวัดพริกแล้วก็ตำบลวังน้ำคูนะครับ
ขณะที่ทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยนะคะคุณสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคอยู่ระหว่างการหารือค่ะโดยมีการสอบถามไปยังอดีตผู้สมัครสสของเพื่อไทยในเขตนั้นแหละว่าพร้อมหรือเปล่าแล้วก็คงพูดคุยกับพรรคร่วมด้วยนะคะคาดว่าจะได้ข้อสรุปภายในต้นสัปดาห์หน้าส่วนเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ก้าวไกลเคยเสนอเนี่ยค่ะก็มองว่ายังมีมันมันไม่ได้มีแค่หนึ่งหนึ่งสองนะมันยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่ควรทำที่ควรรีบทำแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากกว่าด้วยนะคะส่วนทางฝั่งของภูมิใจไทยค่ะเผยว่าภูมิใจไทยเนี่ยนะไม่ส่งนะคะไม่ส่งสสเลือกตั้งซ่อมในพิษณุโลกเพราะว่าเปิดทางให้กับเพื่อไทยส่วนเก้าอี้รองประธานสภาคนที่หนึ่งไม่อยากให้มองเลยนะว่าเป็นโควต้าหรือว่าเป็นการต่อรองกันนะคะเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบกฎหมายและกติกาส่วนกระแสซื้องูเห่าสามสิบล้านเนี่ยนะคุณผู้ชมเรื่องนี้นะคะคุณอนุทินเองก็ออกมาบอกว่าไม่เคยซื้อนะแล้วก็ถามกลับด้วยนะว่าเฮ้ยงูเห่าอะไรเนี่ยมันตั้งสามสิบล้านงูเห่าเลี่ยมทองหรือเปล่าอ่ะฟังดูค่ะ
งูเห่าหนังเลี่ยมทองเลยตั้งยี่สิบล้านสามสิบล้าน มันมันมันไปพูดไปเรื่อยอ่ะ คำว่างูเห่าคืออยู่เฉยๆนะ ไม่มีเหตุการณ์ไม่มีอะไรเลยไปบอกเอ้ยคุณอยู่พรรคนี้ไหมมาอยู่กับผมไหมอย่างเงี้ยงูเห่า นะครับ พอภูมิใจไทยไม่มี ยังไม่เคยทำ อืม
แต่ถ้าถ้าแต่ถ้าราคา การซื้อของจริงมันมันจำเป็นต้องสูงขนาดนั้นเลย
ไม่เคยทำเลยไม่รู้ อืม ไม่คิดจะทำ
อ่ะคุณผู้ชมขาไม่คิดจะทำไม่คิดจะซื้อนะคะแล้วก็อย่างที่คุยกันมาตลอดทั้งสัปดาห์อยู่แล้วว่ารอบนี้มีฝั่งก้าวไกลเขาก็ออกมาเปิดแล้วว่ามีคนมาแบบโอ้โหเป็นขบวนการเลยเริ่มจากเพื่อนสสคุยกันเองนะคะให้คนมาทาบทามโทรศัพท์มาติดต่ออะไรแบบนี้มันมีแต่ว่าถ้าถามว่ามันแพงเท่ารอบก่อนไหมเนี่ยไม่แพงเท่าเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลค่อนข้างจะมีเสถียรภาพนะคะซึ่งทางด้านคุณอนุทินเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ด้วยเหมือนกันที่คุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราออกมาพูดเรื่องงูเห่า ยี่สิบสามสิบ ล้านเนี่ยนะคุณอนุทินบอกโหหนังมันเลี่ยมทองหรือเปล่า ยี่สิบสามสิบ ล้านพูดไปเรื่อยคำว่างูเห่าเนี่ยคืออยู่เฉยๆไม่มีเหตุการณ์แล้วเราไปเชิญเขามาเข้าพรรคถึงจะเรียกว่างูเห่าแต่ภูมิใจไทยย้ำอีกครั้งนะคะยืนยันว่าไม่มีนะส่วนตัวราคาเนี่ยมันจะเท่าไหร่ยังไงไม่รู้ไม่เคยทำก็เลยไม่รู้นะคะและก็ไม่คิดจะทำด้วยคุณอนุทินยังพูดถึงตำแหน่งรองประธานสภาที่ว่างลงไปด้วยค่ะหลังจากที่คุณปริพัฒน์เนี่ยพ้นจากตำแหน่งว่าได้มีการประสานงานมาจากวิปรัฐบาลแล้วนะคะแต่ก็ขอให้เป็นเรื่องของสภาผมไม่ขอไปก้าวก่ายส่วนก่อนหน้านี้ที่เคยพูดว่าหมออ๋องออกไปภูมิใจไทยก็คงต้องขอโควต้าคืนตอนนี้ไปจองตำแหน่งอะไรไว้ก่อนหรือเปล่าคุณอนุทินบอกว่าเนี่ยพูดแบบนี้ทำไมจองเจิงอะไรทุกอย่างเป็นไปตามกติกาไม่มีการขอแหมแต่ตอนนั้นนักข่าวก็มองหน้ากันว่าก็ตอนนั้นคุณอนุทินพูดจริงๆว่ามันก็ต้องกลับเข้าระเบียบเดิมก็คือโควต้าเนี่ยมันต้องเป็นของเขาใช่ไหมคะเอาล่ะหากวิปรัฐบาลยอมหลีกทางให้ภูมิใจไทยจะส่งคนไหมล่ะคะเรื่องนี้คุณอนุทินบอกว่าทำไมต้องหลีกทางอะแม้จะเป็นพรรคร่วมก็ไม่เกี่ยวกันมันเป็นกติกาของการอยู่ร่วมกันใครแหกกติกาก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่มีเราร่วมรัฐบาลกันมาขนาดนี้แล้วความสัมพันธ์ของพรรคร่วม ห้าหก พรรคก็แน่นแฟ้นกันเป็นอย่างดีนะคะและวินาทีวินาทีนี้เนี่ยภูมิใจไทยเองก็ไม่ได้เตรียมชื่อใครทั้งนั้นแหละเพราะต้องไปประชุมกันก่อนยอมรับนะคะบอกว่าก็จะต้องมีการพูดคุยกันหลังจากนี้ขอให้สื่อเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ไหมไม่ต้องมาถามเรื่องโควต้าหรือคำว่าต่อรองแล้วคำว่าไปขอเพราะคำเหล่านี้มันไม่มีทุกอย่างเป็นไปตามกฎตามระเบียบค่ะ
เนี่ยพูดอย่างเงี้ย จองเจิงอะไรล่ะกติกา กติกา
ก็เห็นสัมภาษณ์วันนั้นบอกว่าก็ถ้าก็ถ้ามันมีผลการตัดสินออกมาจริงๆเนี่ยภูมิใจไทยก็ต้องขอ
ก็กติกา ก็ยืนยันตามนั้น
แต่ถ้าเกิดวิปวิป
มันไม่ใช่ขอไม่ขอมันเป็นกติกา
ถ้าวิปเขายอมว่าอ่ะจะจะหลีกทางให้ภูมิใจไทยนี้คือเรา
ทำไมต้องใช้ว่าหลีกทางอ่ะ
ก็เป็นพรรคร่วมไงก็ยังไงก็เหมือนก็
ก็มันมันไม่มีใครมันมันไม่เกี่ยวกับหลีกทางมันเป็นกติกาไง คุณถามยังไงผมก็ ตอบว่ากติกาเขามีกันอยู่แล้วการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันมีกติกาอยู่ ใครที่แหกกติกามันก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ก็แค่นั้นเองใช่ไหมส่วนใหญ่มันไม่มีหรอก อยู่กันมาขนาดนี้แล้วมันยิ่งอยู่ยิ่งแน่น นะ ยิ่งอยู่ยิ่งแน่นความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล ทั้งห้าหกพรรคก็ก็มีความแน่นแฟ้น นะครับ
แต่ถ้าดู
ในพรรคนี่มีเตรียมเตรียมคนแล้วใช่ไหม ที่
ยังครับณณวินาทีนี้ยัง มันต้องเย็นลงนะ
นี่นะคะตอบเป็นวินาทีต่อวินาทีไปนะณวิวินาทีนี้ยังไม่ได้มีใครเตรียมเอาไว้เพื่อชิงตำแหน่งรองประธานสภานะคะแต่ทุกอย่างเป็นไปตาม
อืม
รู้สึกว่ามันไม่มันไม่ก่อ
กฎเป็นไปตามกติกาเมื่อกี้คุณอนุทินบอกไงว่าพรรคเราอะพรรคร่วมรัฐบาลเราตอนเนี้ย
พูดไปก็เท่านั้น พอพูดไปแรงๆก็
แน่น
แน่นแฟ้นกันดีห้า
ต่างฝ่าย
ไม่ได้พูดว่าแน่นแฟ้นค่ะเขาพูดว่าแน่นเฉยๆ
หกพรรค อ๋อแน่นเฉย
เขาพูดว่าแน่นเฉยๆนั่นมันแปลว่าไม่แน่ใจว่าแน่นเนี่ยคืออย่างที่คุณเกมตีความอะแน่นแฟ้นก็ได้สนิทสนมกลมเกลียวหรือแน่นในมุมที่ว่ามันแน่นและอาจจะต้องขยับขยายอะไรหรือเปล่านะคะะก็ต้องรอดูนะว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรทางการเมืองหลังจากนี้หรือเปล่านะคะแต่แซวคุณอนุทินนะแน่นและช่วงนี้แน่นกันไปหมดเลยนะคะ
ๆอืม อืม คนเยอะ อืม ครับ อืม ครับ ทีนี้ก็ถามต่อด้วยนะถามต่อว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยยังมีความจำเป็นที่จะต้องการสสเพิ่มอยู่หรือเปล่าอย่างที่คุยกันเมื่อกี้มันแน่นแล้วเนี่ยต้องการเพิ่มไหมนะครับคุณอนุทินก็ถึงกับชะงักเลยนะชะงักก่อนที่จะทวนคำถามกับนักข่าวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอบว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีมารยาทนะครับคืออย่างที่บอกว่าอยู่ด้วยกันก็ต้องมีกฎกติกา
ขอให้มันได้
เข้ามาในพื้นที่ที่มีพรรคที่ไม่เคยมีสสมาตั้งแต่ดั้งเดิมก็ต้องมีการแข่งขันกันระหว่างเจ้าของพื้นที่หรือฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้าน
ผมว่าผมว่าผมว่าเย็นลงนะ
ดังนั้นนะครับเมื่อไม่ใช่พื้นที่ของพรรคภูมิใจไทย
เย็นลงนะ
ก็ให้พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไปสู้
เพราะว่าการขัดแย้งการต่อสู้ความดุเดือด
ส่วนการเลือกตั้งซ่อมของสสเขตหนึ่งพิษณุโลกนะครับคุณอนุทินก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าวบอกว่า
สาดสี นะครับ วาทกรรมต่างๆรู้
ไม่สู้นะครับก่อนจะแก้คำพูดว่าพูดผิด
รู้สึกว่ามันมันไม่ก่อ
ไม่ใช่ไม่สู้แต่ไม่ส่งนะครับพร้อมกับบอกด้วยว่าสู้แต่ไม่ส่งเพราะจะหลีกทางให้กับพรรคเพื่อไทยตามกติกามารยาทของการอยู่ร่วมกันเมื่อถามว่าการที่พรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาบอกว่าเขาไม่ได้สนใจหรอกเขายักไหล่แล้วก็ไปต่อเนี่ยการเลือกตั้งครั้งหน้าภูมิใจไทยจะสู้ได้ไหมนะครับคุณอนุทินก็บอกว่าผมส่งกำลังใจให้กับสมาชิกพรรคก้าวไกลให้เข้มแข็งในฐานะที่เป็นสสพร้อมกับมองว่าการเมืองอีกสี่ปีข้างหน้าก็จะเย็นลงเมื่อถามว่าตอนนี้พรรคก้าวไกลได้มีการติดต่อฝากเลี้ยงสสหรือเปล่านะครับคุณอนุทินก็ยังยืนยันนะครับบอกไม่มีนะครับการเมืองตอนนี้ต้องนิ่งที่สุดมันก็จะค่อยๆนิ่งไปด้วยนะครับ
พูดไปก็เท่านั้น